สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิวนะครับ POKEMON ที ซี จี Card Game นะครับ ในชุดนะครับ แท็กติกเด็ค นะครับ นี่นะครับ แท็กติกเด็ค นะครับ เซอไนท์ EX นะครับ นี่ นะครับ เป็น deck แท็กติกเด็ค นะครับ นี่ เซอร์ไนท์ EX นะครับ นี่ครับ โยกย้ายพลังได้ดั่งใจนะครับ คุมเกมไว้ในกำมือนะครับ อันนี้เป็น เป็น แท็กติกเด็ค ของเซอร์ไนท์นะครับดูจาก status นะครับที่เขาได้ให้ไว้นะครับ ก็นี่เลยครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้เทคนิคเยอะนะครับ แล้วก็พลังในการโจมตีกลางๆนะครับใช้ในการเทคนิคเนี่ยมากับการตั้งบอร์ดที่ดีนะครับกับเรานะครับ ลองดูว่า ในการปูบอร์ดตั้งดอร์ตั้งบอร์ดไม่ใช่ตั้งโทษทีพูดผิดนะครับ ตั้งบอร์ดนะครับ ตั้งบอร์ดคือในการวางโปเกมอนบน bench นะครับ เฉลี่ยในการ วาง Energy นะครับ ใช้กลยุทธ์ต่างๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ discard นะครับ นี่ อ่า นะครับ นี่ครับ นะครับ ใช้แท็กติกของเธอคว้าใช้ไปเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่มาออกกอเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แท็กติกเด็ค เซอร์ไนท์ครับ เราไปดูว่าข้างในมีอะไรนะครับ นี่ ในกล่องหมดแล้วนะ ไม่มีอะไร มี เอส เอส อาร์ ของแถม อ่า นี่ครับ ในกล่องก็จะมีตัวนับ damage นะครับ ตัวนับ damage นะเป็นกระดาษนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ playmat นะ playmat ที่เป็น กระดาษนะครับ เป็นกระดาษอันนี้ ก็จะเป็นแบบสีเขียวนะครับ ปึ๊บกลางมาดูสีเขียวเนี่ยในสีเขียวเนี่ยก็จะมีการสอนการเล่นนะครับ สอนการเล่นอยู่นะครับ มีวิธีตัวสอนวิธีการเล่นอย่างง่ายๆนะครับ มีขั้นตอนในการเล่นอยู่ เพียงแบบขั้นตอนในการเล่นอยู่นะครับ นะครับอ่าแล้วก็ เป็นแบบสีดำนะครับ จะเขียนว่า แท็กติกเด็ค นะครับแต่ จะเขียนไม่ครบนะครับนี่ นี่เขียนว่า แท็กติกเด็ค นะครับ เขียนไม่ชัดเจน โอเค ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ แท็กติกเด็ค นะครับ คู่มือกลยุทธ์นะครับสำหรับผู้เริ่มเต้นเล่นสำหรับผู้เริ่มเล่น POKEMON Trading Card Game เนี่ยครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ เพื่อจะสามารถดูและเข้าใจในการเล่นภายใน เก้า นาทีนะครับ ดูได้เลยนะครับ เรามาเปิดดูนะครับปึ๊บ ครับในชุดของเซอร์ไนท์ของเราเนี่ยนะครับ เราจะมีลักษณะพิเศษของเรานะครับ ก็คืออ้อมกอดพลังจิตนะครับ นี่ พลังพิเศษนะครับ อ้อมกอดพลังจิตเนี่ยครับ จะนำพลังงานเนี่ย จะนำพลังงานจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ มาติด ที่ตัวโจมตีณ ช่วงเวลานั้นนะครับ นี่ ติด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 นะครับ แล้วก็ใช้ Miracle Force นี่คือเป็นท่าโจมตีปล่อย damage เก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ เพียงติดพลังงานนะครับ แล้วก็รักษาสภาวะผิดปกติได้ด้วยนะครับ นี่คือท่าโจมตีก็คือประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ Miracle Force นะครับ นะครับแล้วก็ กลยุทธ์ก็คือในทางการต่อสู้คือ แลกเปลี่ยนการ์ดนะครับ ใช้ความสามารถในการเพิ่มการ์ดบนมือนะครับ มีสองตัวนี้นะครับ ในการเพิ่มการ์ดบนมือนะครับ ทิ้ง ทิ้งการ์ดนะครับ เราจะเลือกทิ้งใบไหนก็ได้นะครับ ในการเพิ่มการ์ดบนมือแลกเปลี่ยนการ์ดบนมือนะครับทำ combo ด้วยความ ทำ combo นะครับจากความสามารถนะครับ ก็คือใช้ความสามารถเซอร์ไนท์เอสเพิ่มตัว damage แล้วก็โจมตี ด้วยท่า Balloon Bomb นะครับโจมตีได้ถึงสามร้อย damage ด้วยกันนะครับ นะครับวางโจมตีหลักนะครับฟูวันเต้หางตะเบงนะครับ ในนี้มีนะครับ ประมาณนั้นนะ นี่ครับ นี่ครับก็คือในนี้ โอโออ่าโอเคนะ ข้อแนะนำในการปรับแต่ง deck นะครับหา เอสเปกนะครับคือผ้าคลุมฮีโร่นะครับ เพิ่ม อ่า range เอช พี นะครับของตัว deck นี้ให้เยอะที่สุดนะครับ ให้ตัวนี้ ให้ monster ได้อยู่นานที่สุดนะครับหนึ่งหนึ่งร้อยพีเดอร์ ผ้าคลุมฮีโร่นะครับ นี่ครับคือเรียนะครับฟูวันเตนะครับ มิมิคิวในการยื้อนะครับ แล้วก็หางตะเบงนะครับ ภาชนะ เคาน์เตอร์แคชเชอร์นะครับ เนินแสงจันทร์นี่ อือฮึค่อนข้างค่อนข้างดูดีนะ deck นี้ แล้วก็แนะนำ deck นะครับ เราสามารถดูเว็บไซต์เพิ่มเติมได้นะครับอ่ะ มาดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันมาดูของจริงดีกว่าว่าในเนี้ย มีอะไรบ้าง ผมว่า deck นี้ค่อนข้างค่อนข้างดูดีและน่าสนใจนะครับอ่ะเซอร์ไนท์ อี เอ็กซ์ นะครับ ส่วนตัวนะ นอกเหนือจาก deck ลิซาดอน <laughs> มานะครับ ตัวนี้ อ่ะ ดูเซอร์ไนท์เองนะครับ นี่หนึ่งใบ สองใบ สามใบ โอ้โห โอเค แล้วก็ลาดนะครับ ล่างหนึ่งนะครับ ล่างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค พื้นฐานได้มาสี่ ถือว่าไม่ต้องหาแล้วนะ คือเรียนะครับ ในความสามารถของรีไฟนะครับ ในการจั่ว โอเค ให้มาสี่ ไม่ต้องหาแล้ว เรียบร้อย อ่า ตัวตีสำรองให้มาสอง อุ้ย ได้เลยครับ เพราะตัวนี้เป็นใช้ท่า Balloon Bomb ตีได้นะครับ Balloon Bomb อ่ะมีมีคิวในการต้านทานอ่ะใส่หนึ่งอยู่แล้ว โอเคเลย อ่ะ ดูสิ หางตะเบงอ่ะใส่หนึ่งอยู่แล้ว ตีได้นะครับในในท่าของน้องตะเบง อ่าเรเดียนเคโคกะอ่ะเรเดียนใส่หนึ่งอยู่แล้วอ่ะ ไฮยาชิใส่หนึ่งแล้ว โอ้ครบเลย ถ้าจะเล่นนะ อาคอปเตอร์เคเชอร์คันเบ็ดสุดยอดนะครับ ภาชนะผืนปัตตภี โพฟิน โอ้โหสี่ใบ เอสบอล ไฮเพอร์บอล ร่วมบลาด สับเปลี่ยนหนึ่ง เครื่องรางสอง นันจโม สี่ งานวิจัยสี่ บอสสองลิฟหนึ่ง เริ่มแสงจันทร์ สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใบพลังงานพื้นฐาน ก็ผมว่าค่อนข้างโอเคนะ สำหรับในตัวในการจัดส่วน ข้อสำหรับจัดส่วนมอนนะโอเคเลย อืม เปลี่ยนก็ จะปรับเปลี่ยนที่แล้วแต่เลยนะ ผมไม่ค่อยถนัดแต่ว่าถ้าภาพรวมแล้วเริ่มต้นใหม่เนี่ย deck นี้โอเค นะสำหรับผมนะ ก็โอเคครับ ก็ขอขอบคุณที่ ดูจนจบนะครับสำหรับ deck เซอร์ไนท์ EX นะครับ ก็ ถือเป็น deck ที่คุ้มค่า deck หนึ่งเลยนะครับ ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ